สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Im Academy นะครับ หลังจากเราสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะเข้าใช้งานได้อย่างไรบ้างนะครับ เครื่องมืออะไรอยู่ตรงไหนนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราเข้าที่ Im Academy Login นะครับ แล้วก็ กดที่ Customer นะครับ ใส่ ID ใส่ Password แล้วก็ Login ได้เลยนะครับ Login ได้เลยนะครับ แล้วก็ทีนี้มันจะเข้ามาในหน้าตาของเมนูหลักของเรานะครับ ตอนนี้ก็อาจจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่ เดี๋ยวอนาคตจะมีภาษาไทยเต็มรูปแบบนะครับ หรือสามารถเปลี่ยนแบบภาษาให้ Google แปลได้นะครับ ทีนี้หลักๆ เราก็ใช้แค่ IM Center นะครับ IM Center เพื่อเข้าใช้งานเครื่องมือต่างๆของเรานะครับ เข้ามาแล้วเราก็จะมี เนี่ยครับหน้าตาตรงนี้นะครับ เราก็จะมีหลักๆที่จะใช้ก็คือตัว Go Live นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเรียน รู้นะครับ เรียนรู้สถาบันของเราเนี่ย แต่มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือสามารถเข้าเรียนรู้ได้นะครับ ไม่ว่าแพ็กเกจไหนความรู้ไหนเนี่ย มีให้เรียนรู้ได้ทั้งหมดนะครับ อย่างสมมติว่าอย่าง FRX ตัวนี้ครับ เรากดเข้ามาดูได้นะครับ กดเข้ามาดูได้เลย แล้วก็จะมีตารางเรียน โดยอาจารย์ต่างๆนะครับ ตารางเรียนนะครับ สามารถเข้าเรียนรู้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ได้ความรู้เยอะมากนะครับ ได้ความรู้เยอะมากนะครับ ตัวนี้ส่วนของ Go Live นะครับ ส่วนของเครื่องมือก็คือเข้าอันนี้ครับ ปุ๊บ ออกมานะครับ ก็จะมีหน้าโปรแกรมของเรานะครับ ถ้าเป็นแพ็กเกจ Elite ก็คือได้ทุกอย่างนะครับ ได้ทุกอย่างเลยครบหมดนะครับ สมมุติว่าเราอยากใช้ Harmonic ของ Forex นะครับ เราก็กดที่ FRX นะครับ แล้วเลือกที่ Harmonic นะครับ แล้วก็กดตรงนี้อีกทีนึงนะครับ มันก็จะเด้งออกไปนะครับ เด้งออกไป ทีนี้ สมมุติเราอยากเทรด Swift Coin Swift Coin แล้วก็คลิกออกมานะครับ แล้วกดออกไปนะครับ อยากเทรด Harmonic Coin ก็กดออกมานะครับ กดออกมาก็จะขึ้นมาหน้ากราฟต่างๆนะครับ หน้าเครื่องมือของเรา ทีนี้เราก็ bookmark ไว้เลยก็ได้ครับ เนี่ยครับ add bookmark นะครับ bookmark เอาไว้ เวลาเข้าใช้งานครั้งต่อไป เราสามารถเข้าผ่าน ตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวเว็บนี้ได้เลย ไม่ต้องเข้าผ่าน IM Center ก็ได้นะครับ จะได้รวดเร็วนะครับ จะได้รวดเร็ว แล้วก็ Swift Coin ก็เหมือนกันครับ bookmark ไว้เลย bookmark ไว้นะครับ Harmonic ก็ bookmark ไว้ให้เรียบร้อยนะครับเวลาเข้าใช้งานจะได้ง่ายนะครับ หลักๆเราก็ใช้ 3 เครื่องมือนี้นะครับ ใครมีแพ็กเกจไหนก็ใช้เครื่องมือตัวนั้นไปนะครับ มีเท่านี้นะครับในการเข้าใช้งาน แล้วก็ที่เหลือก็คือ ตามที่ได้เรียนนะครับ ผ่าน Zoom หรือคลิปของผมต่างๆ ที่สอนแนะนำการใช้งานนะครับ เข้าดูได้เลยนะครับ ครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ